Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับ ปรีดามาแล้วพร้อมเคียงข้างประชาชนนะมาวันนี้วันที่ 24 ศุกร์ที่ 24 นะช่วงเช้าก็ ไปประชาสัมพันธ์ที่มัสยิดเกี่ยวเรื่องน้ำจะสูงขึ้นนะฮะในวันนี้ให้เตรียมระวังเฝ้าระวังแล้วก็ช่วยยกของขึ้นที่สูงนะครับ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวให้ถ่ายรูปเป็นหลักฐานเพราะว่า ถ้าเกิน7 วันเราจะได้รับการชดเชยจากรัฐบาลหลังละ 9,000 บาทแต่ต้องทำประชาคมก่อนนะฮะ จะเริ่มทำประชาคมตั้งแต่วัน จันทร์ที่ 27 ไปเรื่อยถึงวันที่ 31 นะฮะก็ประชาสัมพันธ์แล้วก็ ให้กำลังใจลูกบ้านว่า เราไม่ได้ทอดทิ้งประชาชนนะฮะ เพราะวันนี้ก็ บางจุดก็เบิกน้ำมันฮะหลายหมู่ด้วยกันนะฮะ ภารกิจของนายกทั้งตำบลท่าอิฐนะแต่ช่วงนี้ก็ต้องดูแลริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่เป็นหลักหน่อยนะเพราะว่า มีบ้านเรือน หลายร้อยหลังคาเรือนที่ลำบากมากฮะ ร่วมพันหลังคาเรือนนะเพราะตั้งแต่หมู่ 5ยันหมู่ 10เนี่ยนะที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ต้องอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็ เกือบทุกวันฮะก็ อบต.ก็ต้อง ออกงบประมาณที่ ความเดือดร้อนของประชาชนที่คือเขานอนกันไม่ได้ก็ต้องยกแคร่ทำแคร่เขาฮะ วันนี้ก็ประมาณเกือบ5 จุดนะคือ หลายหมู่นะฮะ ประมาณทั้งตำบลนี่ประมาณ50 กว่าเตียงได้ทั้งตำบลนะ แล้วทางเท้าด้วยนะทางเท้าด้วย ทั้งแคร่และทางเท้านี่ประมาณ50-60ผมจำไม่ได้เยอะเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะก็เราต้องอยู่เคียงข้างนะ อย่างน้อยก็เราต้องเยียวยาบรรเทาทุกข์ให้กับเขานะฮะ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ด้วยให้ เตรียมยกของขึ้นที่สูงก็เราก็มีชรบต้องขอบคุณชรบทั้ง หมู่ 10หมู่ 6นะฮะ เรามีชรบอยู่2หมู่นะฮะแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งเพื่อนผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิกอบตด้วยทำงานเคียงกันแต่ต้องขอบคุณ ทีมงานของป้องกันเข้มแข็งมากฮะป้องกันอบต.ท่าอิฐแล้วก็กองช่างนะเข้มแข็งมาก วันนี้ภารกิจก็ไปเปลี่ยน หลอดไฟฮะ3 จุดฮะเมื่อหมู่ 1นะฮะตรงประดับดาว 14นะฮะแล้วก็ หมู่ 6ใกล้ๆหน้าอบต.นะฮะแล้วก็หมู่ 9ตรง ใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าไปในซอยนะฮะประมาณ3 จุดเปลี่ยนหลอดไฟต้องทำงานควบคุม เพราะว่าอบต.ท่าอิฐมีตำบลท่าอิฐมี10 หมู่นายกต้องดูแลทั้ง 10 หมู่นะฮะจะมาดูหมู่ใดหมู่หนึ่งไม่ได้ต้องดูแลทั้งหมด เรามีพหุสังคมพหุวัฒนธรรม3 ศาสนาด้วยกันนะครับ ก็ได้รับความ พอเรามีวันนี้ได้ก็ประชาชนอย่าลืมประชาชนนะครับ ครับก็วันนี้ก็ ทำแค่ประมาณ3 หรือ 4ผมจำไม่ได้เยอะแล้วกัน ยกให้ชาวบ้านนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้อีกนะอีกหลายจุดนะ ทำครอบคลุมทั้งบนประมาณ50กว่าแค่แล้วก็ ทางเท้าประมาณ10กว่าหรือ20กว่าผมจะ10กว่านะทางเท้าที่จะเชื่อมกับ เขื่อนป้องกันน้ำท่วมที่เดินเข้าออกโดยเฉพาะหมู่10หมู่6นี่เยอะมากเพราะชุมชนแออัดตรงนี้2หมู่นี่เกือบพันหลังคาเรือนนะครับมันเป็นพันหลังคาเรือนที่อยู่ในแม่น้ำนี้400-500หลังคาเรือน2หมู่เฉพาะหมู่10หมู่6และหมู่5เนี่ย3หมู่นี่แล้วหมู่7อีกด้วยก็เกือบ600-700หลังคาเรือนที่อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา4หมู่8ด้วยฮะหมู่9ด้วยนะ ที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ย เกือบพันหลังคาเรือนในแม่น้ำนะ3หมู่4หมู่นี่นะ ต้องดูแลกันทั้งหมดนะ แล้วบางหมู่ก็ขอเรื่องน้ำมันต้องสูบน้ำระบายน้ำออกก็ต้องเอาน้ำมันจากอบต.แล้วก็อนุมัติ ทำคู่ขนานไปหมดในวันนี้นะหลายอย่างนะ เพราะเรื่องแค่น่าสงสารมากเพราะเขานอนลำบากมากน้ำขึ้นมากแล้วช่วงนี้แล้วก็ประสานผ่านด้วยว่าน้ำจะ ขึ้นสูงสุดทันยันวันที่27นะเมื่อวานก็เยอะวันนี้วันที่24ก็เยอะเยอะกว่าเมื่อวานหน่อยนะ ก็ถือว่าสูงนะตามดูในรูปนะ ครับเราก็ภารกิจวันนี้เฉพาะวันนี้นะพรุ่งนี้จะว่ากันใหม่นะ ผมก็ไม่ได้ทอดทิ้งเลยนะทีมพร้อมทีมงานทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมนะท่านเลขานะโสภณ ลานทองแล้วก็ นายสุริยาศรีจันทร์ฟาวซีศรีจันทร์นะฮะแล้วก็คุณบัชชาเชื้อบุรีเข้มแข็งมากพร้อม ทีมป้องกันและ กองช่างนะฮะแล้วก็ขอบคุณชรบด้วยนะฮะ ผู้ใหญ่บ้านชรบด้วยและสมาชิกอบตด้วยทำงานเป็นบูรณาการเพื่อพี่น้องประชาชน ครับ ก็ภารกิจเฉพาะวันนี้วันที่24นะครับจำไม่ได้ดูตามรูปภาพแล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ปรีดามาแล้วพร้อมเคียงข้างประชาชนนะครับขอบคุณมากครับ ขอเพิ่มอีกนะฮะ พบลูกบ้านหมู่บ้านดีไลท์ซึ่งเป็น FC แฟนพันธุ์แท้ของนายกนะฮะ ให้กำลังใจนะฮะท่านก็ฝาก ให้กำลังใจนายกให้ทำเพื่อประชาชนแล้วก็ ลูกหลาน หมู่5นะฮะ ดีไลท์หมู่7นะเป็น FC ของนายกปรีดานะต้องขอบคุณที่ว่า หมู่ตามหมู่บ้านจัดสรรก็สนับสนุนนายกส่วนใหญ่นะฮะประมาณ30โครงการในตำบลท่าอิฐอันนี้จากหมู่บ้านดีไลท์หมู่7ข้างที่ว่าการอำเภอ ปากเกร็ดนะที่ว่าการอำเภอปากเกร็ดแห่งใหม่ซึ่งจะเปิดต้นปีหน้าณหมู่7ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดสร้างเสร็จแล้วนะ คาดว่าจะเปิดปีหน้านะฮะ ก็พบลูกบ้านจากหมู่บ้านดีไลท์หมู่7ก็ให้กำลังใจ แล้วก็ ลูกหลาน ชาวหมู่5นะฮะอนุหมู่5นะฮะท่านอิฐลูกหลาน นายกก็ต้องทักทายลูกหลานส่วนใหญ่ก็เขาสนับสนุนนายกปรีดากันส่วนใหญ่ขอบคุณมากครับ ที่มีวันนี้ได้ก็เพราะประชาชนอย่างนั้นผมไม่ลืมประชาชนนะครับ ที่มีวันนี้ได้ก็เพราะประชาชนอย่างนั้นพวกเรา นักการเมืองท้องถิ่นทุกคนอย่าลืมประชาชน ถ้าเราไม่ลืมประชาชน ประชาชนก็จะไม่ลืมเรานะครับ นะฮะเรามีวันนี้ได้ก็เพราะประชาชนนะครับ อย่าลืมประชาชนเป็นอันขาดนะครับ แล้วก็ต้องดูแลทุกศาสนาเท่าเทียมกันเพราะที่ตำบลท่าอิฐมี สี่วัดหนึ่งมัสยิดและหนึ่งคริสตจักรนิกายโปรเตสแตนต์ฉะนั้นเราต้องดูแล ทุกศาสนาเท่าเทียมกันถือว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะนับถือศาสนา ที่สิ่งที่เรายึดถือก็ตามศาสนาใดก็ตามนะจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามสิทธิของเขา แต่เราต้องดูแลเหมือนครอบครัวเป็นครอบครัวเดียวกันขอบคุณมากครับ
Traffic Channel TV Online.